สวัสดีครับผม AstonRatiphat นะครับ
สวัสดีครับฟรังนรุทธ์นะครับ
สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับ
นี้พูดถึงการร่วมงานวันนี้ก่อน
ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับงานมาร่วมงานกับ S
อ่ะมาไล่มาเลย
ผมก่อนเลยเหรอโอเค ก็รู้สึกสนุกมากเลยครับงานวันนี้ได้เล่นวอลเลย์บอลได้แบบออกงานกับพี่ๆออกงานกับ พี่ๆทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกดีมากเลยครับ
ได้ฟังครับ
ฟังคะ
ก็สนุกมากเลยครับได้เล่นวอลเลย์บอลจากที่ล่าสุดที่เล่นน่าจะม.4 หรือม.5 นี่แหละก็แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆทีมชาติด้วยก็สนุกมากครับ
ครับเหมือนสองคนเลยครับก็คือมีพี่ทีมชาติมาร่วมด้วยแล้วก็เหมือนแบบอีกทีมนึงก็มีเหมือนกันเหมือนเราได้แข่งกับทีมชาติด้วยแล้วก็แบบได้เล่นกับพี่ๆที่แบบว่าเราก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเป็นนักกีฬากันมาก่อนหรือเปล่าคะ
นักกีฬาจะมีแต่ระดับซอยเท่านั้นเอง เก่งสุดอ่ะอย่างผมเคยตอนอย่างประมาณกลางปีเป็นของคณะเป็นนักวอลเลย์คณะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ตอนนี้ถอยมาเป็นระดับซอยแล้ว กลับไปเป็นระดับซอยแต่คุณเคยเป็นนักกีฬาหรือเปล่า
จริงๆเป็นนักกีฬาบาสครับแต่ว่าที่มอก็จะมีเพื่อนลากไปเล่นวอลเลย์ด้วยบางทีก็คนไม่พอ
นี่ ของจริงครับคนนี้ของจริง
ก็ เตะบอลครับ
ครับผม ไม่ได้ใช้มือด้วย <laughs> ครับผม
ใช่นี้วันนี้เราถ่ายแม่น้ำนี้เนาะสองคนเนาะกีฬาคนละชนิดเท่ากับไม่ตรงปก เล่นวอลเลย์เป็นไงวันนี้รู้สึกแบบว่า มันต่างกับที่เราเล่นอยู่นะใช้เท้า
ก็ จริงๆรู้สึกว่ามันสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับได้แบบลองเล่นได้เล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนก็ ตื่นเต้นดีครับ
ก็ผมว่าวอลเลย์ก็ท้าทายดีครับผมว่าเป็นกีฬาที่ ยากอยู่แต่ก็โชคดีเหมือนแบบมีพื้นฐานจากกีฬาอื่นอาจจะช่วยทำให้ง่ายลง
เราเตรียมตัวกับการแข่งขันครั้งนี้ยังไงบ้างคะเราได้รับโจทย์ว่าอุ๊ย
ทำใจครับ ไม่ก็
มีมือยังทำใจ
วอร์มยืดเส้นอะไรอย่างงี้ก็แบบดูคลิปวอลเลย์ พยายามเข้าใจจะได้ทำดีๆครับ
ฟังอ่ะทำ
ก็
อะไรคะทำสมาธิหรือทำใจ
ทำใจครับ มียืดเส้นก่อนที่เล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็เล่นเลยครับ
ผมเป็นแนวคือตอนแรกเราก็คิดไว้แล้วว่าเราจะเล่นยังไงใช่ไหมครับแล้วเหมือนพอมีคนแท็กมาว่าไอ้ลูกบอลลูกที่สองเนี่ย มันเป็นยังไง
โอ้
ก็เลิกแล้วเลิกทุกอย่างไปว่ากันลูกใหญ่ดีกว่าครับผม
แล้วความรู้สึกที่เราได้ร่วมงานกับทีมชาติล่ะ ระดับตำนานเลยนะคะพี่กิ๊ฟ
ใช่ก็คืออย่างพี่กีก็เป็นกัปตันทีมชาติด้วยแล้วก็แบบอยู่ในชุดแบบเจ็ดเซียนใช่ไหมครับคือจริงๆผมก็ดูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราเป็นคนดูวอลเลย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราดูมาตั้งแต่แบบตอนนั้นด้วยแล้วแบบเขาเคยเข้ารอบชิงหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้แบบไทยเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งก็แบบดีใจที่ได้มาเจออะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบน่ารักมากๆครับผม
งั้นเดี๋ยวเราให้น้องๆสามคน ให้กำลังใจ นักกีฬาทีมชาติไทยนะคะที่จะแข่งขัน สิ้นเดือนนี้เนาะ22 เอางี้ให้ตุ้ยเชิญชวนแล้วให้เรากำลังใจให้สองคนที่มี
อ่ะ
challenge ให้
โอเค ผมก่อนเลยเนาะ
ยากแล้ว
ครับผม ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมกันให้กำลังใจพี่ๆทีมชาติทุกคนนะครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนก็ตั้งใจมากแล้วปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยก็อยากจะให้เราแสดงความเป็นไทยออกมานะครับเพราะว่าไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับก็อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ
น้องฟรังกับน้องแอสตัน ที่ให้คิดค่าเพื่อเชียร์ทีมชาติไทย
แล้วทำไมผมคนเดียวล่ะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดคนเดียวไง
เดี๋ยวตู้คนเดียวด้วย
ได้
อ๋อยังไม่จบ
พี่ถ้าเชียร์
เอาเลยพี่
เตรียม
ถ้าเชียร์อย่างนี้แล้วกัน
ยังไงดี อ่ะผมอย่างนี้แล้ว
ถือว่าทำได้ดี
ใหญ่
อะไรนะฮะ
เบอร์ใหญ่
แล้วทำไมไม่ให้ทำพร้อมกันเมื่อกี้ล่ะครับ
เบอร์ใหญ่เอาเบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่ด้วยถ้าเชียร์มันแบบมันสู้ๆอย่างเงี้ยนะ มาเนี่ยชอบกันมีความสุขนะครับผม
เดี๋ยวเรามาอัปเดตผลงานแต่ละคนนิดนึงอ่ะที่เริ่มที่น้องฟรังก่อนเลย ซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ก็ มีซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับ on air ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งช่อง GMM 25 นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ 4 ทุ่มครึ่งที่วิวครับ
เป็นยังไง feedback ออกมาแล้วสองตอนเป็นไงบ้างคะ
ก็ ต้องลองไปดูกัน รู้สึกว่าสนุกมาก สนุกตั้งแต่อ่านบทตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เราอ่านแบบตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายทีเดียวเลย เพราะมันแบบวางไม่ได้เลย อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ ทุกคนแล้วก็ทีมงานตั้งใจมากครับ
ไม่แล้วเราได้แอบไปแอบดูคอมเมนต์จากแฟนคลับบ้างไหมว่าเขาพูดถึงเรายังไง
มีอ่านอยู่ก็ขอบคุณทุก กำลังใจแล้วกัน แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
ได้ ขอได้เข้าฉากกับ พี่หมอจิมด้วยอ่ะพูดถึงหน่อยนิดนึง
ก็มีพี่จิมคอยช่วยอยู่ตลอดด้วยทั้งแบบ เรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องพวกศัพท์แพทย์ด้วยเพราะว่าเราแสดงเป็นหมอมันก็จะมีแบบ ศัพท์ที่เราแบบเอ้ยคืออะไรวะมันก็เขาจะช่วยแปลเป็นคำคำคำให้เราก็ช่วยได้เยอะนะครับเข้าใจ
แล้วเข้ากับเซฟล่ะได้เจอกันแล้วเป็นไงครับ
สนุกดีครับมันแบบเริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆทุกวันก็
ค่ะ
ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกันครับ
ค่ะ
คุณตุ้ยคะ
ครับผม
ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างจะมีงานเยอะนิดนึงสำหรับ
โอ้
LYKN เนอะทั้งในประเทศและต่างประเทศ
สาธุครับ
เรามีวิธีการไงบ้างคะเพราะว่าระหว่างทั้งต่างประเทศและในประเทศมันต้องแบบมีการ manage ต่างกันยังไงบ้าง
ครับผม ก็จริงๆผมว่าแฟนๆคือจริงๆเรามีแฟนๆค่อนข้างแบบผมว่าอยู่ทุกที่แหละน่าจะมีคนแบบรู้จักพวกเราอะไรกันเพราะพวกเราก็เดบิวต์มาได้ระยะหนึ่งแล้วครับแล้วก็มีผลงานซีรีส์ด้วยแล้วก็ผลงานเพลงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าแบบเราขอบคุณทุกคนมากๆไม่ว่าแบบทุกคนจะอยู่ที่ไหนทุกคนจะแบบ support เราจากที่ไหนอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ตามเรามาตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยมาเจอกันจริงๆแต่ว่าแค่เราเห็น feed หรือว่าเราจริงๆผมว่าพวกเราทั้ง5คนแล้วก็ผมเองก็รู้สึกได้ว่าแบบได้รับความรักจากทุกคนมาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งพวกเราแล้วก็ทีมทุกคนก็ทำเต็มที่ครับที่จะแบบว่าตอบแทนความรักที่ทุกคนให้มาตลอด
อ่ะพี่อยากรู้ว่า
อุ้ยครับผม
ตกใจเลย
ตกใจครับ
ก็คืออยากรู้ว่าอัปเดตตอนนี้ซีรีส์หมาเห่าเครื่องบิน
ครับผม หมาเห่าเครื่องบินตอนนี้เป็น process ที่กำลังจะเริ่มแล้วผมคิดว่านะแต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ที่บทหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนพี่โจก็บอกมาประมาณนี้แล้วก็มีได้อัปเดตกับพี่โจพี่เตพี่นิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่าใกล้แล้วไม่นานเกินรอทุกคนแน่นอนครับผม
แล้วครั้งนี้เป็นซีรีส์เรื่องที่สองใช่ไหมคะ
ใช่
เราได้มีการเตรียมตัวอะไรไหม
ก็จริงๆ อย่างตอนถ่าย pilot อะไรเงี้ยเราก็มีไปคุยกับพี่โจว่าตัวละครเบียร์ที่ผมได้รับบทอะไรเงี้ยแบบต้องมี character ยังไงอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าคืออย่างใน Tempo เราเล่นเป็นเหมือนคนเรียบร้อยนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้เป็นเหมือน ยิ้มอะไรฮะหลังกล้อง <laughs> ครับผมอย่างตัวละคร เปเปอร์ก็จะเรียบร้อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเบียร์ก็จะมีความแบบเหมือนห้าวๆขึ้นจะมีความซนมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอาจจะง่ายขึ้นไม่มากก็น้อย มีความเหมือนตุ้ยในบางมุม ใช่ครับผม
โอเค
การตั้งซีรีส์เพิ่งจบไปค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้เราทำอะไร ทำอะไรอยู่
ก็
เรียนอะไรเพิ่มเติมเพื่อรออะไร
ก็ช่วงนี้ก็ ย้อนดูซีรีส์ใหม่ของไอชีครับ แล้วก็แค่อ่านเรียนหนังสืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก
เปิดเทอมแล้ว
ใช่เพิ่งเปิดเทอม
เป็นไงบ้างคะเริ่มการเปิดเทอมครั้งนี้เราเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับก็ ปีสองเหมือนที่คณะผมก็จะยากขึ้นเลยก็จะพยายาม
ปีไหนนะ
ขึ้นคือปีสองครับก็จะพยายามทำดีที่สุดที่ทำได้ครับ
แล้วอย่างเรื่องผลงานการแสดงอะเรามีแอบจุบจิบอะไรที่ยัง spoil นิดๆได้ไหมคะ
บอกไม่ได้
อ๋อบอกไม่ได้
จบจบเลยฮะตรงนี้จบเลย
ก็
จบ
ถ้ามีอะไรก็ ฝากตัวทุกคนด้วยนะครับ
นี่
มีไหมคะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะคะฝากการ มางานครั้งนี้เนาะเชิญชวนแล้วก็ฝากผลงานของตัวเองให้ติดตามด้วยนะคะ
ครับผม
พี่ตุ้ยก่อนก็ได้
เอาขอบคุณมากเลยฮะ ครับผมก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาให้กำลังใจทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับกับ S แล้วก็ปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับกับครั้งที่ 20 แล้วนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกนะครับก็อยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานส่วนตัวของผมนะครับช่องทางติดตามต่างๆ แล้วก็LYKN ด้วยนะครับซีรีส์ก็มี Tempo นะครับย้อนดูได้ที่ Netflix นะครับผมแล้วก็หมาเห่าเครื่องบินไม่นานเกินรอครับ ไปต่อฟัง
ก็ใกล้เข้ามาครับ การแข่งขันชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอล 2025 นะครับ อยากเชิญชวนทุกคนส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาของเรากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากผลงานทำนายทายทัพนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์2ทุ่มครึ่งอย่าลืมดูกันนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ VIU 4ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
ก็อยากให้ทุกคนฝากกำลังใจให้พี่ๆที่จะแข่งWorld Championship ปีนี้ครับที่เมืองไทย แล้วก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับ Boys in Love เปิดเทอมใหม่หัวใจหันรักดูได้บนiQIYI ครับ
โอเค
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณตุ้ยเขาจะเต้น challenge ปิดท้าย
อันนี้ใครบอกฮะ
ทางบ้าน
ทางบ้าน บ้านใครฮะ challenge อะไร challenge อะไรครับ
อะไรเมื่อกี้เลย
เพลงเมื่อกี้ คือจริงๆตอนมันจะมีเหมือนตอนท้ายๆครับมันจะเป็นเหมือนแบบรวมกันเต้นใช่ไหมเราก็ยืนจอยๆกันอยู่ สักพักมีคนออกมาแบบเหมือนพี่ที่เขาเป็นแบบแดนเซอร์เนี่ยเขาฟรีสไตล์เท่มากมีคนมองหน้าผมหนึ่งคนเขาชื่อจูเนียร์ มองมาคนแรกเลยแล้วก็พยักหน้าทีหนึ่งเราหันหลบแล้วสักพักเดินมาประชิดตัวเลย
จำท่าที่เต้นเมื่อกี้กันได้ไหมคะ
พยักหน้า อันนี้ยอมรับเลยนะฮะไม่คือพวกผมเขาเรียกว่าฟังเสียงพี่โจอี้แล้วแบบดีใจมากแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเพลงธีมของการแข่งครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยจริงๆคืออยากเต้นให้ดูแล้วแต่อยากให้ทุกคนลองไปฟังกันอีกสักทีก่อน น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วใช่ไหมครับผม น่าเสียดายมากเกือบจะเต้นแล้วแอสตันจะโชว์แล้วแต่เวลาหมดลงแล้วน่าเสียดายมากจริงๆ
โอเคค่ะ insert ค่ะดาราจะ
ครับผม
insert ด้วยท่าเต้นนะคะ